จะเกษียณแบบมีเงินล้านต้องเริ่มยังไงนะ
กว่าจะออมได้เงินถึงล้าน หัวคงล้านก่อน
สำหรับมนุษย์เงินเดือนที่บริษัทมีสวัสดิการ ชื่อว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ PVD ก็ไม่ยากอย่างที่คิด แต่ต้องรู้วิธีเพิ่มเงินออมด้วยนะ มาดูตัวอย่างสมมุติง่าย ๆ กัน กับมนุษย์เงินเดือน 3 คนมีอายุงานและเงินเดือนเหมือนกันทุกอย่าง ทั้ง 3 คนตัดสินใจเรื่อง PVD แตกต่างกัน แล้วตอนที่ทุกคนอายุ 60 ปี จะมีเงิน PVD ตอนเกษียณเท่าไหร่กันนะ นายขยันไม่ได้สมัคร PVD เพราะเกษียณจะไม่ได้เงิน PVD เลย นายเก่งสะสม PVD 2%บริษัทสมทบอีก 2%พอเกษียณจะมีเงิน PVD ประมาณ 1.7 ล้านบาท นายฉลาดสะสม PVD เต็มที่ 15%บริษัทสมทบอีก 2%พอเกษียณจะมีเงิน PVD ประมาณ 7.2 ล้านบาท เห็นไหมครับว่าแตกต่างกันขนาดไหน การมีคนช่วยออมเงินระหว่างการเป็นสมาชิก PVD อาจทำให้คุณได้สัมผัสเงินล้าน ล้าน ล้าน ล้านอีกทีนึงครับผม รีบเข้าไปศึกษาข้อมูลที่ www.thaipvd.com หรือ Facebook สำนักงานก.ลต.ได้เลยครับ